ข่าวใหญ่ที่อาจทำให้หลายคนตื่นเต้นหรือสงสัย คณะรัฐมนตรีได้ไฟเขียวแล้วสำหรับการแต่งตั้งผู้ตรวจราชการระดับสูงในกระทรวงสาธารณสุข 3 คนเพื่อเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างเปล่า แต่ที่น่าสนใจคือเบื้องหลังการแต่งตั้งเหล่านี้มีอะไรที่อาจกระตุ้นข้อถกเถียงหรือเปล่า ลองมาดูรายละเอียดกันอย่างใกล้ชิด และเข้าใจง่ายๆกันเลย เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสนอโดยจะแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญระดับสูงจากกระทรวงสาธารณสุขให้ดำรงตำแหน่งใหม่ที่สำคัญนั่นคือตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นบทบาทที่มีหน้าที่ตรวจสอบและดูแลการปฏิบัติงานต่างๆในกระทรวงเพื่อให้ระบบสาธารณสุขทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใสสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยผู้ตรวจราชการเปรียบเสมือนผู้ตรวจสอบภายในที่ช่วยให้แน่ใจว่าการบริหารงานต่างๆถูกต้องตามกฎหมายและบรรลุเป้าหมายสาธารณะเช่น การป้องกันปัญหาในระบบสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นจากการบริหารที่ไม่ดีการแต่งตั้งครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างไว้3ตำแหน่ง ดังนี้ ก่อนอื่นนายธิติ แสวงธรรม ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยปลัดกระทรวงในสำนักงานปลัดกระทรวงจะถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข ในสำนักงานปลัดกระทรวงเดียวกันต่อมานายวิทิต สฤษฎีชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาในสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจะย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข ในสำนักงานปลัดกระทรวงและสุดท้าย นายอดิสรณ์ วรรธนะศักดิ์ รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข ในสำนักงานปลัดกระทรวงเช่นกัน การแต่งตั้งทั้งหมดนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่พระมหากษัตริย์พระราชทานพระบรมราชานุญาตอย่างเป็นทางการและรองนายกรัฐมนตรีนายโสภณ ซารัมย์ได้ให้ความเห็นชอบแล้วด้วยซึ่งนี่เป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อให้แน่ใจว่าการแต่งตั้งเหล่านี้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ที่น่าสนใจและอาจเป็นจุดที่หลายคนมองข้ามคือการแต่งตั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่กระทรวงสาธารณสุขกำลังเผชิญกับความท้าทายมากมายเช่นการปรับปรุงระบบสุขภาพหลังการระบาดของโควิด -19 หรือการจัดการกับปัญหาสุขภาพฉุกเฉินอื่นๆแต่ที่นี่คือจุดที่อาจกระตุ้นความเห็นต่างบางคนอาจมองว่าการแต่งตั้งเหล่านี้เป็นการเสริมความแข็งแกร่ง ให้กับทีมงานแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ที่สงสัยว่าการเลือกบุคคลเหล่านี้มาจากตำแหน่งเดิม ที่มีอิทธิพลอยู่แล้วจะช่วยเพิ่มความโปร่งใสได้จริงหรือไม่หรืออาจเป็นการหมุนเวียนอำนาจภายในที่ไม่ช่วยแก้ปัญหา ชิงโครงสร้างนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่ทันคิด หากผู้ตรวจราชการเหล่านี้มีประสบการณ์ในด้านอาหารและยาหรือบริการสุขภาพพวกเขาจะนำความเชี่ยวชาญนั้นมาประยุกต์ใช้ในการตรวจสอบได้อย่างไรและจะป้องกันข้อผิดพลาดในอนาคตได้แค่ไหน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นลองนึกถึงตัวอย่างเช่น ในกรณีของนายวิทิตที่มาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเขาอาจนำความรู้ด้านการควบคุมยาและอาหารมาช่วยตรวจสอบว่าการจัดซื้อจัดจ้างในกระทรวงไม่ถูกแทรกแซงหรือมีปัญหาคอร์รัปชัน ซึ่งช่วยให้ประชาชนได้รับบริการสุขภาพที่ปลอดภัยมากขึ้น แต่ในทางกลับกันบางคนอาจถกเถียงว่าการแต่งตั้งแบบนี้ยังคงเป็นคนเดิมคนเดิมที่อาจไม่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง สุดท้ายแล้วคุณคิดอย่างไรกับการแต่งตั้งครั้งนี้ มันเป็นก้าวที่ดีต่อระบบสาธารณสุข หรือเป็นแค่การปรับเปลี่ยนภายในที่ไม่สร้างผลกระทบมากพอ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองที่ว่าการเลือกคนจากภายในอาจจำกัดความคิดใหม่ๆ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเราชอบที่จะได้ยินมุมมองที่หลากหลายเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียกัน ข่าว https://www.focus.org topics e0b8 82 e0b9 88 e0b8 b2 e0b8 a7 แต่งตั้งโยกย้ายกระทรวงสาธารณสุข https://www.focus.org topics e0b9 81 e0b8 95 e0b9 88 e0b8 87 e0b8 95 e0b1 89 e0b8 87 e0b9 82 e0b8 a2 e0b8 81 e0b8 a2 e0b9 89 e0b8 B2 e0b8 a2 e0b8 AA e0b8 98 มติคณะรัฐมนตรี https://www.focus.org topics e0b8 a1 e0b8 95 e0b8 b4 e0b8 84 e0b8 a3 e0b8 a1 C views.